ให้เรามันก็เหมือนว่า พ้นทุกข์ไปด้วยเพราะอันนี้เป็นสาเหตุอันหนึ่ง ที่มันรบกวนเรา ทุกวันนี้แต่ไม่เกี่ยวกับเรื่อง โรคภัยไข้เจ็บ ครับเกี่ยวกับอย่างนี้ขอให้คุณหมอช่วยเรียนนะครับ
โอ้นี่เป็น เขาเรียกว่า อุปสรรคใหญ่ที่ผมลืมพูดไป <laughs> ถือว่า ถ้าใครก็แล้วแต่เจริญสติแล้วยังไม่ผ่านนิวรณ์เนี่ยนะยังโดนนิวรณ์เล่นงานได้อยู่แล้วเล่านี่ก็แสดงว่ามันเป็นเครื่องบอกเราเองว่ามันยังไม่ไปถึงไหน <coughs> การแก้นิวรณ์เนี่ย เท่าที่ผมประสบการณ์ของผมเนี่ย มันมีอยู่สองช่วง ช่วงหนึ่งก็คือช่วงที่เราต้องแก้นิวรณ์ด้วยกายเคลื่อนไหว อย่างเช่น ง่วง นั่งสร้างจังหวะอยู่ก็ต้องสับให้แรงขึ้น ยกสูงก็ได้ ขับมันไปให้มันออกมา หรือว่าเดินจงกรมอยู่ก็เดินให้เร็วขึ้นหรือว่าเดินถอยหลังหรืออะไรทำนองนี้นะนี่คือการที่ผมหมายถึงว่าแก้นิวรณ์ด้วยกาย แต่เมื่อเจริญสติมากขึ้นเรื่อยๆการแก้นิวรณ์เนี่ยแก้ด้วยกำลังของสติของภายในของเราเองใช้กำลังภายในของเราเองนะเป็นตัวแก้ ไม่ต้องใช้กายแก้ เมื่อก่อนเวลาเราเดินง่วงเราก็เดินเร็วๆแต่ปัจจุบันนี้ง่วงมาวูบเราดูมันวาบเนี่ยมันก็หายละ ทำนองนี้นะฮะหรือว่ามีแม้แต่ กามฉันทะที่มันมาเนี่ย เราดูมันเฉยๆเนี่ยรู้สึกมันเฉยๆเนี่ยมันก็ค่อยๆถอย มันไม่สามารถที่จะมีอิทธิพลเหนือเราได้อีก นี่เป็นที่ผมจับได้นะครับ นิวรณ์เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องผ่าน ซึ่ง ผมชอบพูดว่า คนทั่วๆไปหรือว่าเราศึกษาตำรับตำราเราอาจจะบอกว่านิวรณ์เนี่ย เป็นข้าศึก เป็นอุปสรรคหรือว่าเป็นศัตรู แต่ในความเห็นของผมเนี่ยผมคิดว่านิวรณ์คือครูบาอาจารย์ ทุกครั้งที่นิวรณ์มาเราเปิดประตูยินดีรับ มาแล้วครูบาอาจารย์มาแล้วแต่ถ้าเกิดว่าครูบาอาจารย์เปิดประตูมาแล้วเราปิดประตูปั้งหันหน้าหนีโดดลงหน้าต่างเลย อย่างนี้เราไม่มีทางได้วิชา ที่พูดได้หมายความว่ายังไงที่พูดนี้หมายความว่า สมมติความง่วงซึ่งเป็นอุปสรรคสำหรับหลายๆคนมาก <coughs> ความง่วง เวลาทำไปเนี่ย ใหม่ๆมันจะมีการแก้ปัญหาเนี่ยก็คือการใช้กายเนี่ยช่วย แต่ว่าการแก้ปัญหาของผมเนี่ยที่เท่าที่ผมสังเกตหรือว่าลองใช้ดูเนี่ยมันจะมีอยู่3แบบ สามแบบก็คือว่า เราสังเกตว่าความง่วงในแต่ละครั้งในแต่ละครั้งเนี่ยจะมีความรุนแรง หรือว่าถ้าเปรียบเป็นคลื่นก็มีความสูงของคลื่นหรือว่าความใหญ่ของคลื่นเนี่ยไม่เท่ากัน บางลูกเล็กๆเนี่ย เวลามันง่วงมาวูบเนี่ยเราก้าวเท้าเหยียบปึ้งเนี่ยก็หายแล้ว บางลูกเนี่ยขนาดเดินเร็วๆมันยังไม่หลุดเลยยังมี ใช่ไหมออกไปล้างหน้าล้างตาไม่หลุดยังมีเลย เพราะฉะนั้น นิวรณ์เวลาเข้ามาถึงเนี่ย เราใช้วิธีการความรู้จักลูกไหนที่เรายันได้ยันสู้กับมันไปก่อนทำความรู้จักกับมัน ง่วงตาปลือยก จะหลับไม่หลับแหล่แล้วเนี่ยรู้สึกกับมันไปก่อนรู้สึกกับมันไปก่อนพอไม่ไหวปุ๊บเปลี่ยนเลย ที่ใช้อะนะ ภาพที่ทำให้เห็นสภาวะนี้ชัดเจนเนี่ยผมขออนุญาตยกคำพูดของหลวงพ่อคำเขียนก็คือว่า เปรียบเหมือนกับหมาวิ่งไล่กระต่าย กระต่ายมันวิ่งหนีหมาไปลุลุหมาเกือบจะคว้ากระต่ายได้อยู่แล้ว แล้วอยู่ๆกระต่ายมันฉากหลบแวบทันทีเลย หมาเนี่ยมันไม่มีเจตนาที่จะรู้ว่ากระต่ายมันจะหลบเมื่อไหร่ แต่ กระต่ายนี่มีเจตนารู้ พอกระต่ายฉากหลบแวบเนี่ยหมาวิ่งเลยไปเลย อารมณ์ความง่วงก็คล้ายๆกันพอทำไปสุดๆเนี่ยยันสู้กับมันสุดๆแล้วเนี่ย ลุกขึ้นเลยปุ๊บ ทันทีเปลี่ยนอิริยาบถหรือเปลี่ยนฉากทันที นี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่เราจะ ใช้เป็นตัวศึกษาได้แต่ว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปเลย อย่าเพิ่งไปยอมแพ้มันเลยหรือว่า ง่วงปุ๊บรู้ลุกเลยอย่างเงี้ย เราจะสูญเสียโอกาสในการที่จะไปศึกษาตัวนิวรณ์หรือว่าตัวความง่วงรู้จักทำความคุ้นเคยกับมันเราจะพบว่าเมื่อเราสู้มากขึ้นเราจะรู้แล้วว่าความง่วงมันเริ่มมาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้มันมืดมาอย่างนี้นะ มันหนักมาอย่างนี้นะ แล้วเราจะยันกับมันลูกนี้โอ้ไม่ไหวแล้วเต็มที่แล้วเราลุกเลย แต่ถ้าสู้ไหวยันกับมันไปก่อน ความง่วงเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก15 นาที20 นาทีอย่างมาก แล้วมันก็จะหายไปด้วยตัวมันเอง นั่นหมายความว่าสติกำลังของเรายังไม่ค่อยดีนะแต่ถ้าสติกำลังดีแล้วเนี่ยเราดูมันพืชเนี่ย มันก็หายหมดแล้ว เพราะฉะนั้นนิวรณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่า เราต้องทำเขาเรียกอะไรวางใจใหม่อย่างที่ผมว่าเพราะว่าเราศึกษาธรรมะเนี่ยเราไม่ได้ศึกษาเพื่อที่จะไม่เอาอะไร และเราไม่ได้ศึกษาธรรมะเพื่อที่จะเอาอะไร เมื่อมีสิ่งใดเกิดขึ้นนั่นคือธรรมะทั้งหมด เพราะว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ย นิวรณ์ปปะนั่นเป็นอันหนึ่งเป็นสิ่งที่ต้องรู้ งั้นวิธีการเจริญสติของเราเนี่ยมันเหมือนกับรถแทรกเตอร์เนี่ยมันไถไปหมดเลย มันไถไปหมดเลย มันไถรู้จักตั้งแต่ตัวนิวรณ์ความฟุ้งซ่านฉันทะกามพยาบาทอะไรต่างๆวิตกวิจารอะไรต่างๆนี่มันไถด่าไปอย่างนี้ไปเลย เพราะฉะนั้นนิวรณ์เนี่ยเป็นเรื่องที่ใหญ่เพียงแต่ว่าเป็นเรื่องที่เราจะต้องรู้จักทำความรู้จักเป็นการเรียนรู้วางใจใหม่ อย่าไปวางใจว่านั่นน่ะเป็นข้าศึกหรือว่านั่นน่ะเป็นอุปสรรค ถ้าเราวางใจใหม่ว่าอ๋อนั่นเป็นครูบาอาจารย์เราทุกข์เราจะน้อยลง จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราทุกข์เพราะนิวรณ์เนี่ยเพราะว่าเราไปมีอุปาทานในขันธ์ เรามีอุปาทานในขันธ์ นิวรณ์นี่เป็นขันธ์อันหนึ่งอยู่แล้ว เป็นการแสดงออกของจิตอย่างหนึ่งอยู่แล้วแต่เราไปอุปาทาน อุปาทานก็คือไปให้ความสำคัญมั่นหมายกับมัน ให้ความสำคัญมั่นหมายกับมันให้น้ำหนักกับมันให้เครดิตกับมัน แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเราสังเกตดูได้ว่าเมื่อเวลามีความง่วงเกิดขึ้นเนี่ยความง่วงนั้นจะมีความหมายก็แต่เมื่อมีตัวตนเข้าไปรองรับ แต่ถ้าเราถอนความเป็นมีตัวตนออกมาเมื่อไหร่เนี่ยความง่วงสักแต่ว่าเป็นความง่วงเนี่ยมันจะดับหายมันได้ อย่าง smooth มาก อย่าง smooth มากเพราะฉะนั้น ตรงนี้เองเนี่ยเมื่อมันมีนิวรณ์เกิดขึ้น ให้สักแต่ว่ามันเกิดขึ้น รู้ไว้ขอบคุณ มาแล้วครูบาอาจารย์เรามาแล้ว ขอบคุณเขาเวลามันฟุ้งก็เหมือนกัน แต่ฟุ้งเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ย มันก็มีหลายอย่างเกินกว่าจะแก้ฟุ้งได้เนี่ยมันต้องใช้เวลาเหมือนกัน นะครับ แต่การวางใจนี่เป็นสิ่งสำคัญการวางใจว่าจะเอาอะไรเราจะเอาความรู้สึกตัวส่วนความคิดไม่เอาอย่างนี้ก็ไม่ได้ พอทำไปมันไม่รู้สึกตัวแล้วมันมีแต่ความคิดเราก็จะทุกข์แล้ว แต่ถ้าเราวางใจใหม่รู้สึกตัวก็ดี มันคิดก็ดีใช่ไหม แล้วค่อยๆยกมือไปรู้สึกไป ยก14จังหวะอาจจะรู้สัก1ครั้ง2ครั้ง แต่ถ้าเรายกไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะค่อยๆสะสมความรู้สึก มีความชำนาญมีอะไรต่างๆทักษะมากขึ้น ครับ
การวิธีแก้นิวรณ์ แต่บางคนอย่างนี้ที่หมอบอกว่าผม ง่วงแต่ผมก็มีความรู้สึกตัวโดยผมไม่มีตัวตนนิวรณ์ อันนี้อะไร <laughs> ว่าเพราะว่าผมง่วงแต่ผมไม่แก้เพราะว่าผมไม่ยึดมั่นถือมั่นในนิวรณ์ว่างั้น ลักษณะอย่างนี้ ซึ่งมาเองก็บางทีก็จนเหมือนกันนะผมง่วงก็ง่วงเลยงั้นนั่งง่วง อาจารย์ยุทธก็นั่งง่วงให้เห็นอยู่ประจำผมไม่มีตัวตนในนิวรณ์ <laughs> ลักษณะอย่างนี้เป็นยังไงหมอ
คือจริงๆเนี่ยไอ้ความไม่มีตัวตนเนี่ยเราต้องเห็นจริงๆถ้านิวรณ์ยังอยู่ได้ นานๆเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีเครื่องรองรับมันจึงอยู่ได้เพราะว่าสภาวะธรรมเนี่ยจริงๆแล้วมันมีแต่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป การที่มันยังดีเลย์อยู่ได้เนี่ยนั่นแสดงว่ากำลังสติหรือว่ากำลังสติสัมปชัญญะของเราหรือว่าความรู้สึกตัวของเรา หรือว่าแม้แต่ความเป็นตัวตนของเราเนี่ยยังหนาแน่นอยู่ มันจึงยังคงมีที่หยั่งลง แล้วก็อาศัยเกิดอยู่ได้ แต่ถ้าเราเจริญสติไปมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเนี่ยไอ้ตรงนั้นค่อยๆเบาบางจางคลายไปเนี่ย อำนาจหรือว่าน้ำหนักของนิวรณ์เนี่ยมันจะทุเลาเบาบางลงไปได้ตัวมันเอง แล้วเมื่อเราทำไปจนกระทั่งว่า เราเห็นความคิดได้อย่างชัดเจนเนี่ยเป็นการเห็นเนี่ย ได้อย่างแท้จริงแล้วเนี่ย นิวรณ์ผมคิดว่าจะไม่เป็นอุปสรรคเลยครับ
อย่างเรื่อง สำหรับผู้ที่ปฏิบัติปัญหา ขั้นต้นก็คือเป็นเรื่องความเกียจคร้านนะฮะ ความสงสัย เอ๊ะทำไปแล้วมันจะ